ทักทายสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับก็วันนี้ก็มาพบเจอกันอีกคลิปหนึ่งสำหรับชุดแนวทาง สอง ตัว สาม ตัวบนของเรา คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสรุปสำหรับชุด สอง ตัวและ สาม ตัวบนของเรานะครับเพื่อนๆว่าจะให้ เหลือชุดไหนตัวไหนบ้าง แล้วก็จะดิ่นจะอะไรยังไงก็มาติดตามในชุดแนวทางของเรากันต่อนะครับ ก่อนที่จะไปดูแนวทางเรามาฟังคำเตือนกันก่อนนะครับเป็นแค่เพียงแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเพราะว่าทุกๆแนวทางเป็นแค่การคำนวณสถิติย้อนหลังความน่าที่จะเป็นเท่านั้นนะครับ ดังนั้นก็พิจารณาให้ดีก่อนที่จะนำไปใช้นะครับเพื่อนๆสำหรับชุดแนวทางของเรานั้น <coughs> ที่เด่นเจ็ด เด่นเจ็ดเราก็เอามาจากชุดนี้ ก็คือเด่นหกและเจ็ด ตัวรองก็คือหนึ่ง สอง สี่เราก็เลยให้เด่นเจ็ดไป ก็คือชุดนี้ เด่นเจ็ด สำหรับชุดนี้นะเพื่อนและก็อีกชุดหนึ่งสำหรับที่เราวงไว้เลขสามนี้ เราเอามาจากชุดหลังบ้านเหมือนกัน ก็คือชุดนี้นะ ก็คือสามก็คือชุดนี้ ก็คือชุดนี้ ก็คือมันมาชนกันอยู่ที่สามและห้างวดที่แล้วไม่มาตัวชนนั่นเพื่อนมาที่เลขสามแต่ว่ามันมาที่เก้า สี่ส่วนงวดนี้มาชนกันผมคิดว่าตัวชนน่าจะมา ผมแต่ว่าไอ้สามกับห้านี้ผม ทุกๆแนวทางสูตรที่เราลงให้กับเพื่อนๆก็ไปชนเด่นอยู่ที่สองและสาม จะเป็นส่วนใหญ่นะส่วนห้าก็ไม่ค่อยเห็นนะเพื่อนว่าจะไปติดตัวเด่นตัวอะไรยังไงดังนั้นแล้วชุดเลขเจ็ดกับเลขสามผมก็เลยเอาดึงมาเป็นชุด ตัวเด่นให้กับเพื่อนๆเผื่อไม่แน่นะเขาอาจจะมาด้วยกัน แล้วก็ ชุดไอ้ แต้มสามตัวของเรานั้น อันนี้ เอามาเปรียบเทียบดูนะครับก็คือมันจะเหลือดับอยู่ที่ ชุดแต้มของเรามันจะเหลือดับอยู่ที่ศูนย์ หนึ่ง สาม แปด ดังนั้นแล้วชุดแต้มของเรานี้ เดี๋ยว ชุดแต้มของเรานี้เราก็ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สาม ศูนย์ หนึ่ง สาม แปดนะศูนย์ หนึ่ง สาม แปดก็คือแต้มสามตัว แล้วก็แต้มสามตัวก็คือมาชนศูนย์ หนึ่ง สามมาชนอยู่ที่เลขสามดังนั้นชุดแต้มเนี่ยผมผมคิดว่าแต้มสามน่าจะเด่นที่สุดนะถ้าเกิดว่าแต้มสามเด่นก็จะมีอยู่ชุดนี้ คือแต้มสามก็คือสอง สอง เก้า ไอ้สอง สาม แปดอันนี้เราจับเด่นจากเด่นนะครับเพื่อนๆตัวนี้ชุดนี้แล้วก็หนึ่ง สาม เก้า ก็คือแต้มสามทั้งหมดนี้ส่วนข้างล่างนี้จะเป็นชุดที่เข้าแต้มสามจับจากชุดสองตัวของเราก็คือพวกนี้ที่เข้าแต้มสามนะเพื่อนๆก็จะมีอยู่ตามนี้ ก็คือเป็นชุด ที่ว่าเราจะเน้นอยู่ที่แต้มสาม แล้วก็มาดูอีกชุดหนึ่ง ชุดเด่นของเรา จากเหลือดับทุกหลักของเรา มาดูเด่นก็คือเด่นสามและเจ็ด เหลือดับของเราก็มาเหลือดับอยู่ที่ศูนย์ หนึ่ง สาม เจ็ดดังนั้นค่อนข้างที่จะมั่นใจนะเพื่อนๆสำหรับเลขสามกับเลขเจ็ด ดังนั้นถ้าเกิดว่าชุดสรุปของเราก็คงจะเป็นชุดนี้ ชุดสรุป สองตัว สามตัว ก็เด่นอยู่ที่เจ็ดสามอยู่แล้ว ก็จะเป็น เดี๋ยวผมจะจับเป็นชุดนี้นะเพื่อนๆ ก็คือเอาเด่นจับกับชุดเด่นชุดนี้ไปเลย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อืมใช่แหละเพื่อนๆ ก็คือเจ็ด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ ก็จะมีอยู่ตามนี้ ที่มาชนกับชุดหลักหน่วยของเรานั้น โดยตรง ที่มาชนกับชุดหลักหน่วยของเราโดยตรงนั้น ก็มาชนอยู่ที่เลขสามกับเลขสี่ก็คือสองชุดนี้นะเพื่อนๆก็คือ เจ็ดสาม เพราะว่าชุดเลขเจ็ดของเราก็มาติดเด่นอยู่ที่ไอ หลักสิบบนของเราก็คือ ชุดเลขเจ็ดกับเลขสี่แต่ที่เด่นๆมากๆก็คือเลขเจ็ด ดังนั้นเราก็จะเอาชุดเลขเจ็ดมาเป็นชุดสรุปให้กับเพื่อนๆไปเลยก็คือชนกับชุดนี้ ก็คือเจ็ดสามและเจ็ดสี่ส่วนตัวที่เข้าแต้มนั้น ก็คือ เจ็ดสี่นะเพื่อน เพราะว่าชุดนี้แต่ยังไงก็อย่าประมาทเผื่อแต้มเราหลุดหลุดไปอันนี้เราจับมา เป็นคือเด่นนะเพื่อนเด่นเอามาจับมา เป็นคู่ชุดถ้าเกิดว่าเราสรุปมาเป็นสี่คู่ชุดนี้ตัวเน้นเราก็คือเจ็ดสี่นอกนี้ก็เป็นตัวรองตัวกันไป ยังไงยังไงก็ชุดนี้ก็อย่าลืมกลับตัวด้วยนะเพื่อนเพราะว่าชุดหลักสี่ชุดสามชุดสองแล้วก็ชุดหนึ่งของเรามันก็ยังมาติดอยู่ที่หลักสิบอยู่แต่ว่าเราก็เน้นมาให้กับเพื่อนๆด้วยแหละว่า น่าจะเป็นชุดนี้ ไอ้ที่นี้เราจะมาดูไอ้ชุดสามตัวของเรากันถ้าเกิดว่าเราเน้นเป็นชุดนี้เราจะจับเฉพาะไอ้เป็นชุด ตัวเด่นนะเพื่อนก็คือ จับเอาเฉพาะเด่นคือเด่นไปเลยก็คือชุดสามตัวมันก็จะได้อยู่ตามนี้นะ ถ้าเกิดเราจะจับจริงๆก็คือ ชุด แรกที่เข้าแต้มทุกสูตรเลยนะเพื่อนๆผมจะไล่ไปเลย จะมีอยู่ประมาณแปดชุดนะก็คือ หนึ่ง เจ็ด สาม สอง เจ็ด สาม สาม เจ็ด สาม สี่ เจ็ด สาม ห้า เจ็ด สาม หก เจ็ด สาม แล้วก็ แปดเจ็ดสาม แปด เจ็ด สาม ศูนย์ เจ็ด สาม มา มาดูแต้ม ที่เราดิ่นดินก็คือแต้มสาม แต้มสามก็คือชุดนี้ ชุดเดียว อย่าลืมนะครับเพื่อนๆชุดนี้ที่ผมจับมาทั้งหมดแปดคู่ชุดนี้คือเข้าแต้มเด่นแล้วก็เข้าแต้มที่เหลือดับ เรา รัดกุมไว้หมดเลยงวดนี้คือเราจะไม่ตัดชุดใดชุดหนึ่งทิ้งเราจะตัดไปตามชุดแนวทางของเราส่วนชุดที่เราได้ตัวนั้นก็คือ มาจากชุดเลขเด่นแต่ว่าชุดสองตัวของเขาชุดนี้จะไม่เข้าแต้มชุดสองตัวของเรา มาเข้าแต้มอยู่ที่ไอชุดเจ็ดสี่ ก็คือชุดนี้ ที่เข้าแต้มแต่เราไม่ได้จับนะเราจับเอาเฉพาะตามตัวเด่นก็คือชุดเจ็ดสามเพราะว่าเขามาเด่นเหลือเกินเราก็เลยมาลูดมาลูดไอ้ตั้งแต่ไอ้ศูนย์เจ็ดสามถึงเก้าเจ็ดสามส่วนที่เข้าแต้มก็จะมีอยู่แค่แปดคู่ชุดและก็ที่เข้าแต้มเด่นที่สุดก็คือชุดนี้ก็คือไอ้สามเจ็ดสาม ไม่งั้นก็จะเป็นสามสามเจ็ด ก็อย่าลืมกลับตัวด้วยนะเพื่อนๆไอ้ชุดนี้เดี๋ยวผมจะกลับให้เลย ก็คือชุดนี้นะก็คือจะเป็นสามเจ็ดสามแล้วก็ สาม สาม เจ็ด อ่ะเข้าแต้มสามวันนี้เข้าแต้มเด่นของเราแล้วก็เหลือดับด้วยก็คือชุดนี้ อ่ะ จะมีอยู่ตามนี้แหละที่ผมเน้น ส่วนตัวไป ถ้าเกิดเพื่อนๆท่านไหนชอบในชุด เดียวที่ผมเน้นก็ จัดไปเลยนะครับก็คือชุดนี้แหละ ส่วนสองตัวนั้น ก็ อยากให้เพื่อนๆเอาหมดนี่แหละทั้งสี่ชุดเนี่ย ไม่งั้นถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ชอบก็อย่าลืมมาดูชุดนี้นะ ชุดนี้ที่ผมเน้นๆหน่อยก็จะให้เน้นพวกที่ติดเก้าหน่อยก็คือสองเก้า สามเก้า สองชุดนี้แหละสำหรับชุดที่ว่าไอเราจับตั้งแต่ไอคลิปแรกๆก็คือชุดนี้มามาถึงบทสรุปของเราก็จะมีอยู่ประมาณนี้สำหรับเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านก็ขอให้โชคดีเฮงๆปังๆรวยๆทุกๆคนทุกๆท่านนะครับสำหรับชุดแนวทางของเราก็จะอ่ะเดี๋ยว เอาลงนี้ไปก่อน เดี๋ยวเพื่อนจะนั้นเพราะว่ามันมาเข้ากับชุดอันนี้ของเรา เข้ากับชุดหลักหน่วยของเราก็คือสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดแต่ว่าที่เข้า ผมดึงมาแค่เอาสี่คู่ชุดนี้เอาตามตัวเด่นเพราะว่าถ้าเกิดเราจะจับมาเยอะเกินไปมันก็จะมีอยู่ข้างบนก็คือเจ็ด แปด เจ็ด เก้าแต่ว่ามันจะดูเยอะเกินไปเราก็เอาตัดมาให้เหลือแค่นี้แหละ ที่เน้นๆก็สองคู่ชุดนี้ที่เข้า <coughs> ชุดปักหลักของเรา ส่วนคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนยังไงยังไงก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีชอบไม่ชอบยังไงก็ดูเพื่อความเพลิดเพลินก็แล้วกันนะครับส่วนคลิปนี้ก็ เอาไว้แค่นี้ก่อนแคปหน้าจอไว้นะครับบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ